เป็นน้ำล้างเห็ดนะคะ เราจะเอาไปรดต้นยางที่เราปลูกไว้กันจ้า เพื่อให้มันมีเชื้อนะคะ อันนี้ค่อยเอาเชื้อเห็ดของเห็ดระโงกผสมมาพร้อมนะคะ วันนี้จะเอามาราดต้นยางนากันจ้า เราถึงนากันแล้วนะคะ ดู จากต้นยางนาอยู่ใด นี่จะต้นยางนาเรา ต้นน้อยๆเฮี้ยนๆ ใบเป็นยังคือไม้กับลูก <laughs> จะรอดไหม เดี๋ยวมาราดเชื้อกันจ้ะ โอ้ มีเชื้อมีเชื้อ เพราะว่าเอาเชื้อเห็ดระโงกใส่มาด้วยนะคะ นี่ น้ำล้างเห็ด เดี๋ยวลดราดเลยค่ะ ก็จะไม่ขุดหลุมนะคะ แต่ขอจะหดไปเลย นี่ ใส่ต้นยางนาครบแล้วค่ะ ปรากฏว่าใส่ไปใส่มา เหลือสองขวด เหลือสองขวดเดี๋ยวเอาไปใส่ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ เดี๋ยวขอสิเอาไปใส่ต้นไอ อ่ามะขามป้อมยักษ์ แล้วก็ต้นไม้อื่นๆที่เบิ่งเราเป็นตาใส่ได้ขอยก็จะไปใส่นะคะ ไปเบิ่งมามะขามป้อมยักษ์ของต้นใหญ่เป็นไรแล้วค่ะ โอ้บ่ได้เห็นโดนค่ะเบิ่งค่ะ ต้นมะขามป้อมข่อยต้นนี้นะคะมะขามป้อมยักษ์ที่เอามาปลูก หญ้าเต็มเลย โอ้ ต้องจัดการหญ้าก่อนค่ะงั้นก็อีกเข้าไปใส่เสื้อเห็ดได้นะคะ มีดเราก็ไม่ได้เอามาด้วย ใส่หนึ่งขวดเลยนะคะหนึ่งขวดเลย น้ำต้นใหญ่แล้ว สำหรับภารกิจ เอาน้ำล้างเห็ด เชื้อเห็ดมาใส่ต้นไม้ก็ สำเร็จลุล่วงเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะมื้อนี้ บ๊ายบาย